สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Moto Custom เรานะครับผมของช่องเรานะครับมากันเรื่อยๆนะครับกับร้าน WSW นะครับ วันนี้นะครับเราก็ มีรถ RE 650นะครับ Interceptor นะครับอีกคันหนึ่งนะครับ เพื่อจะมารีวิวให้ทุกท่านดู ตัวนี้ก็ค่อนข้างทำเยอะนิดนึงนะครับ ผมทำหลายอย่างมากเลยนะครับ ก็จัดว่าเด็ดอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับอยากให้ทุกคนติดตาม แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ กับทุกคนนะครับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณนะครับสถานที่ดีๆนะครับ จากร้านกาแฟนะครับ Irish Home นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับผมอยู่แถวนครชุมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟที่ค่อนข้างที่จะสไตล์อังกฤษนิดนึงนะครับก็อยู่ในยุคแบบ สวยๆนะครับ เป็นร้านกาแฟเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ร้านเล็กๆนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากแล้วก็จะมีที่พักด้วยนะครับ อยู่ในตัวนะครับ สามารถเข้ามาพักได้นะครับ ช่วงนี้อากาศจะร้อนนิดนึงนะครับ ใครที่แวะผ่านมาทางบ้านโป่งนะครับ เป็นแก๊งมอไซค์ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ที่นี่ก็สามารถเข้ามาจอดรถมอไซค์นะครับ แวะทริปเป็นที่พักร้านกาแฟสักพักหนึ่งก่อนที่จะเดินทริปต่อก็ได้นะครับ เป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งที่ทางช่องเรานะครับ แนะนำนะครับ เยี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูร้านกาแฟกันก่อนที่เราจะรีวิวรถนะครับ ตามเข้ามา เดี๋ยวเราพาชมนะครับ ทาง ร้านกาแฟร้านนี้เป็นยังไงบ้างนะครับบรรยากาศโอเคเลยนะครับ ต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ร้อน วิวโอเคหมดทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นห้องร้านกาแฟ นะครับ ก็จะมีอาหารด้วยนะครับที่นี่ก็จะเป็น อาหารเมนูแบบพวกส้มตำ แล้วก็สเต็กสปาเกตตี้นะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับไอริสป๊อกป๊อกครับดูป้ายเขาก่อนนะครับผม มีป้ายไอริสป๊อกป๊อกด้วยนะครับอ่ะฮะ ก็จัดว่าเด็ดอยู่เหมือนกันนะครับร้านนี้นะครับ อยากให้ชมบรรยากาศในร้านดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง เข้ามาชมเลยครับมาเลย นี่นะครับสองคนนี้นะครับ พี่เจ้าของร้านนะครับ ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย นะครับที่นี่ก็จะมีอาหารเครื่องดื่มทุกอย่างครบนะครับ ใครที่แวะผ่านมานะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปมาแวะที่บ้านโป่งดูก่อนก็ได้นะครับ เป็นที่ที่พักผ่อนแล้วก็แวะอากาศเย็นๆนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นหน้าร้อนนิดนึงนะครับ ช่วงทริปเดือนเมษาหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ก่อนได้นะครับ ใครถูกใจก็แวะพักเลยก็ได้ครับ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ที่นี่ก็จะมีที่พักด้วยนะครับผมยังไงลองเข้ามาดูหรือเช็คอินที่นี่ดูนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมแนะนำเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อในรีสอร์ทด้านหลังนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อกี้ก็เราก็ดูคร่าวๆนะครับ จากโซนร้านกาแฟนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูโซนทางที่เป็นรีสอร์ทกันบ้างนะครับ ก็อยู่ติดกันด้านหลังเลยนะครับ สามารถเดินเข้ามาชมเล่นได้นะครับ แล้วก็ที่นี่รับ สัมมนาด้วยนะครับ ผมจัดงานจัดเลี้ยงหรืออะไรพวกนี้ครับผมยังไงเดี๋ยวเราลองเดินเข้ามาชมบรรยากาศก่อนนะครับ ชิลๆนะครับที่นี่ แบบยามเย็นแล้วก็ ยามเย็นนะครับ ก็บรรยากาศดีมากนะครับ ค่อนข้างดี เป็นสไตล์อังกฤษ ถือว่าต้นไม้เยอะมากนะครับ ที่นี่ครับ ก็มีห้องค่อนข้างเยอะนะครับ มีชั้น2ด้วยนะครับ สวยโดนใจผมเลยอ่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างช่วงเย็นนะครับ ก็ เข้ามาชมบรรยากาศในนี้นะครับ ยังไงใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อหรือสอบถามทางเพจของที่นี่ได้นะครับ ที่นี่ถือว่าค่อนข้างบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ความเป็นส่วนตัวเยอะนะครับผมตรงนี้ ที่พักผ่อนที่นั่งเล่นเพียบ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับของที่นี่นะครับร้านกาแฟนี่ก็มีสระว่ายน้ำนะครับ นี่เป็นสระเกลือนะครับผมน่าเล่นมากนะครับใคร มีลูกมีหลานพาเด็กๆมาเล่นที่นี่ได้นะครับผม นะฮะ เมื่อกี้เราก็ชมรีวิวจากร้านกาแฟบ้างแล้วนะครับผมแล้วก็ที่พักด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดเด่นของเราแล้วนะครับคือเจ้ารถคันนี้นะครับรถคันนี้Royal Enfield นะครับตัว Interceptor นะครับผมคันนี้เราก็ได้แปลงโฉมนะครับจากรถเดิมๆนะครับอีกหนึ่งคันนะครับที่มาจากสำนักเรานะครับ WSW Custom Bike นะครับได้จัดสร้างแล้วก็จัดสรรนะครับตามใจเจ้าของนะครับผมว่าอยากได้แบบนี้อยากได้คอนเซปต์ประมาณนี้แล้วก็คนที่ออกแบบส่วนใหญ่นะครับของทางสำนักเราก็จะเป็นตัวเจ้าของเองนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของมากเลยนะครับที่ให้โอกาสดีๆอย่างนี้กับทางสำนักเรานะครับคือได้ออกแบบมาให้นะครับว่าอยากได้เฉดนี้เฉดสีแบบนี้เบาะแบบนี้นะครับสำนักเราก็ได้จัดทรงตามแบบที่ท่านต้องการนะครับแล้วก็ผลสรุปออกมานะครับค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรกันไปบ้างนะครับเราเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับด้านหน้านะครับอันนี้ก็คันนี้ก็จะย้าย ใส่ล้อหลัง17นะครับแล้วก็ล้อหน้าเนี่ยเอากระทะล้อหลังเดิมนะครับมาใส่นะครับเหมือนเดิมแล้วก็ยางตัวนี้เป็นยาง Pirelli นะครับจะเป็นลายแบบสไตล์แบบลุยๆนิดนึงนะครับแต่ก็สามารถวิ่งทางเรียบได้มากกว่าที่จะเป็นทางวิบากนะครับนะฮะแล้วก็มาที่บังโคลนหน้านะครับ บังโคลนหน้านะครับอันนี้ก็ยังเป็นของงานสำนักเราเหมือนเดิมนะครับเป็นบังโคลนหน้าสั้นนะครับแล้วก็เถิบขึ้นมาก็คือไฟเลี้ยวยังเป็นไฟเลี้ยวกระบอกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้กระโหลกไฟหน้านะครับยังใช้กระโหลกเดิมแต่เปลี่ยนขาไฟหน้าตัวสั้นเข้ามานะครับ แล้วก็มีชุดแผงคอ ชุดแผงคอนี้นะครับเราก็ตัดสวิตช์กุญแจออกนะครับย้ายอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็ปล่อยให้โล่งนะครับเพื่อให้เห็น ความสมดุลของไฟหน้านะครับว่าไฟหน้าเนี่ยจะวางตำแหน่งได้สวยกว่าเวลาที่มีสวิตช์กุญแจนะครับเราก็เลยทำการตัดออกไปเลยนะครับต่อมานะครับก็จะมาเป็นช่วงแฮนด์นะครับแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นแฮนด์งานสแตนเลสนะครับทำจากวัสดุสแตนเลสนะครับขึ้นงานมานะครับของสำนักเราลูกค้าได้มาออกแบบเองแล้วก็วัดเองนะครับอยากได้ไซส์นี้ประมาณนี้นะครับทางสำนักเราสามารถที่จะเลือกแบบประมาณนี้ได้หมดนะครับเพราะว่าเราสร้างแฮนด์กันเองนะครับส่วนมาก็จะเป็นชุด สวิตช์นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็ยังใช้เป็นสวิตช์จิ๋วๆนะครับเล็กๆหน่อยนะครับเหมือนเดิมนะครับไม่มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็เปลี่ยนปลอกแฮนด์ใหม่เป็นของ Biltwell นะครับ ส่วนตัวถังน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นไคลแม็กเลย ถังน้ำมันคันนี้สวยมากนะครับ ก็จะใช้เป็นถังน้ำมัน เป็นเนื้อเหล็กดิบๆเลยนะครับ ของถังใบนี้เลยนะครับ เราขัดจนถึงเนื้อเหล็กเลยนะครับ แล้วก็ขัดมันนะครับ แล้วก็เคลือบอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ได้ความดิบของเนื้อเหล็กเป็นงานของชิ้นเหล็กตัวจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็มาย้ายลงมาที่ด้านฝาเครื่องนะครับคันนี้เราก็ทำการ powder coat นะครับ สีดำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีชุดไฟสปอตไลท์คลาสสิกด้วยอีกหนึ่งดวงนะครับ ติดอยู่ด้านนี้นะครับ ฮะ แล้วก็มาที่ฝากระเป๋า ฝากระเป๋านี้เราก็ทำใหม่นะครับ ไม่สามารถลอกสติกเกอร์ของเดิมออกได้นะครับ พวกฝากระเป๋านะครับ เราต้องทำสีใหม่เท่านั้น ถึงจะแปะสติกเกอร์อันใหม่ได้นะครับ แล้วก็ชุดท่อตัวนี้ก็ยังเป็นท่อ aero สั้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของที่ร้าน เหมือนเดิมนะครับ เสียงท่อก็ แน่นๆนะครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ กับยี่ห้อโลเวลนี่เลยนะครับ มาดูท่อนท้ายนะครับคันนี้เราก็ตัดโครงเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ได้สั้นมากนะครับ ก็จะเป็นไซส์แบบพอดีพอดีนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากเบาะที่ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากว่า ตัดแล้วสั้นไหม ตัดแล้วคนหลังนั่งได้สบายหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ระยะของผมเนี่ยที่เลือกมานะครับ จะอยู่แค่ประมาณจุ๊บตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ ประมาณจุ๊บจากหลังปั๊มเนี่ยถ่ายขนาดขึ้นมาอยู่แค่เท่านี้เองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากเบาะเดิมแล้วเนี่ย สั้นกว่าเบาะเดิมมาประมาณแค่นี้เองครับ นะครับ ไม่ได้สั้นมากถึงขนาดนั่งแค่คนเดียวนะครับ แต่คันนี้นั่งได้ตามไซส์ปกตินั่ง2คนยังสบายๆอยู่นะครับ ลองเดี๋ยวทุกท่านท่านผู้ชมนะครับ ถ้าคนไหนก็ลองวัดดูกับรถตัวเองดูก่อนนะครับ ว่าเวลาตัดโครงเนี่ยเลือกแล้วว่าจะวัดไซส์ไหน ก็ลองเลือกดูก่อนนะครับ ของเราจะเป็นไซส์นี้เท่านั้นนะครับ ส่วนบังโคลนหลังตัวนี้ก็เป็นงานมีเนียมงาน custom ของที่ร้านนะครับ แล้วก็มี ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี้ก็เป็นไฟท้ายอนาล็อกเลยนะครับ ดวงหนึ่งประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นขาป้ายนะครับ ขาป้ายหลังของเราเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นงานที่เจ้าของรถได้ออกแบบมานะครับ แล้วก็สั่งให้เราทำพิเศษขึ้นมานะครับ อยากได้ป้ายประมาณเฉดเป็นขาป้ายประมาณนี้ เวลาติดขาป้ายก็จะห้อยลงมาประมาณนี้นะครับ สามารถสั่งทำได้นะครับ แข็งแรงครับ ไม่น่าจะหักนะครับ ถ้าหักทีก็คงไปทั้งบังโคลนหลังนี้เลยนะครับ เดี๋ยววนกันมาดูทางด้านนี้กันนิดนึงนะครับ ทางด้าน rack กระเป๋านะครับ rack กระเป๋าทางด้านนี้ก็จะเป็นงานสร้างพิเศษนะครับ เวลาเราตัดโครงแล้วนะครับ เราก็จะลูกค้าก็จะมาสั่งตัวยึดที่อยู่ใต้โครงนี้ด้วย เราก็จะทำไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าสั่ง rack กระเป๋าคู่นะครับ อันนี้จะใช้ยึดประมาณ 3 จุด 1 จุด 2 จุด และ 3 จุดนะครับ ก็จะเป็นที่แข็งแรงมากนะครับ ดีกว่าของขายทั่วไป และของขายทั่วไปเนี่ยจะยึดแค่ 2 จุด อาจจะมีการโยกหรือการสั่นได้นะครับ แต่ถ้าสั่งทำพิเศษขึ้นมาเนี่ยเราก็ผลิตให้โดยเฉพาะนะครับ ก็จะยึดประมาณ 3 จุดนะครับ มันจะแข็งแรงมากกว่าเดิมนะครับ ส่วน ตัวทางด้านนี้ก็จะมีตัวย้ายกุญแจจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ย้ายไมค์นะครับ มาไว้ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพวกไฟท้าย หรือ ไฟเลี้ยวแล้วก็สวิตช์กันบ้างเลยดีกว่าครับ <coughs> ไฟท้ายตัวนี้นะครับ ความสว่างของแท้นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ก็จะมีความสว่างมากกว่าเดิมกว่าปกติทั่วไปนะครับ อย่างว่าครับเปรียบเทียบด้วยราคานะครับ ตัวนี้ นะฮะค่อนข้างสวยนิดนึงนะครับ ต่อไปก็เป็นพวกไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวราคาปกตินะครับ200กว่าบาทนะครับ ที่ใช้กันทั่วไปนะครับ เยอะๆนะครับ ส่วนเวลาเราเปลี่ยนสวิตช์แล้วเนี่ยเราสามารถเปิดเป็นไฟผ่าหมากได้เลยนะครับ สวิตช์ของเราก็อยู่ค่อนข้างที่จะแบบไฟเลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ทางด้านนี้นะครับ สามารถเปิดแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวซ้ายได้เลย ไฟเลี้ยวขวานะครับ ก็อยู่ทางด้านนี้นะครับ เปิดทางขวาก็เป็นไฟเลี้ยวขวาได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวแตรนะครับ ยังใช้งานปกติ แล้วมีด้านหลังอีกปุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นสวิตช์ไฟสูงนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็เหมือนกันก็จะมีเป็นสวิตช์สตาร์ทยังอยู่เหมือนเดิม ส่วนตัวข้างด้านหลังนะครับ เป็นสวิตช์ off run นะครับที่เรายังใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังมีเกือบครบนะครับ ยกเว้น stop ไฟสูงเท่านั้นที่หายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันสักนิดนึงนะครับ อาจจะเปิ้ลได้ไม่เยอะมากนะครับ เพราะที่นี่เป็น รีสอร์ทด้วยนะครับ เป็นมีที่พักด้วยนะครับขอฟังเสียงกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นุ่มๆนิดนึงนะครับ โลเวลไม่เคยทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับผม เสียงอันนี้อาจจะนุ่มและแน่นนะครับ หนักแน่นนะครับผม อ่ะฮะนี่ครับเดี๋ยวเราเปิดไฟสปอตไลท์ดูชมไฟสปอตไลท์อีกตัวนะครับ อันนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์คลาสสิกนะครับ จะอมสีเหลืองๆนะครับอ่ะฮะให้ความสว่างมากนะครับ อันนี้จะเป็นไฟงานอังกฤษนะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองทักเข้ามาถามกันดูในเพจได้นะครับ อันนี้ดวงประมาณ 2,800 บาทนะครับผม ก็ใส่แล้วคลาสสิกนะครับผม ยังไงเรารบกวนฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ Iris Home นะครับ ใครผ่านมายังไงแวะเข้ามาชิมกาแฟหรือพักผ่อนที่นี่ได้นะครับผมยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ